มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปจากเรื่องของการบ้านการเมืองมาถึงเรื่องราวของชาวบ้านบ้างนะครับ
ครับ
ก็เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ
อือฮึ
ก็เป็นคนที่ทำมาค้าขายนะครับ ในทางที่ไม่ถูกวิธีมากนัก ตำรวจเองก็เลยมีการซุ่ม และก็หาหลักฐานครบครันก็แจ้งจับทีนี้ครับ บุกจับถึงบ้านเลยนะครับ ก็คือค้ายาบ้าครับ
นั่นไงนะครับ
และก็เป็นเจ้าของซุ้มไก่
โอ้
ตีชื่อดังไก่ชนชื่อดังด้วยนะฮะ
ครับ
ข่าวนี้ก็ต้องให้คนศรีสะเกษแหละครับ เป็นคนที่นำเสนอนะครับ เพราะว่าคนศรีสะเกษด้วยกันก็จะมองภาพออกนะฮะ
ครับ อะฮะ
ว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับพอรู้เรื่องบ้างนะครับ
ทางด้านคุณเฉลิมนะฮะคุณเฉลิมที่ก็จะเข้าใจอ๋อผู้นี้บ่เฮ้อว่าท่านอ้าวเห็นสัมพ่อหรอท่านเห็นมีรถหลายคันว่าท่านนึกว่ามันร่ำรวยที่แท้โอ้เป็นเจ้าของ
เป็น
นี่ตัว
ค้าขายช่องทางผิดกฎหมาย
ซุ่ม ครับผมไปที่ทางด้าน
นะครับ
Manager ออนไลน์ครับ
เมเนเจอร์ออนไลน์บอกนะครับบุกจับซุ้มไก่ชนชื่อดังศรีสะเกษนะครับยึดยาบ้าอ้าวเลี้ยงไก่ทำไมมียาบ้านะครับ ยึดยาบ้ากว่า 54,000 เม็ดนะครับไก่ชน800ตัวพร้อมบ้านรถหรูด้วยนะครับบ้านหรูแล้วก็รถยนต์ด้วยเป็นไปได้นะครับทางตำรวจนะครับบุกจับเจ้าของซุ้มไก่ชนชื่อดังศรีสะเกษนะครับพร้อมของกลางยาบ้า 54,000 เม็ดนะครับยึดเงินสด 100,000 บาทนะครับไก่ชนราคาแพงกว่า800ตัวนะครับบ้านหรูรถยนต์3คันสารภาพเคยติดคุกคดียาบ้ามาก่อนนะครับก่อนมาทำซุ้มไก่ชนนะครับและก็เสียพนันหนักจึงหันมาค้ายาบ้าอีกแน
อีกรอบหนึ่ง่นะครับ
นะครับ
ว่าจะวางมือแล้วแต่ว่าสถานการณ์โควิดทำให้ต้องหันจับมาจับค้ายาบ้าอีกครั้งหนึ่งครับโควิดบีบบังคับเหมือนกันครับผม
โดย แน่ ครับ เหตุผลฟังไม่ขึ้นแล้วครับ ครับ โดยในวันนี้นะครับ19พฤษภาคมนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับที่บ้านเลขที่132หมู่8บ้านโนนนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับพลตำรวจตรีสันติเราประทายนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุภชัยศักรินพานิชกุลนะครับรองผู้กำกับนะครับ รองผู้การศรีสะเกษนะครับและก็พันเอก ชัยยันศิระสุนทรนะครับหัวหน้าบก.ควบคุมข่าวยาเสพติดนะครับฝ่ายข่าวศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะครับและก็ทางพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้านะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรศรีสะเกษ พันตรีนะครับธนานินอินกองนะครับอินกองรองผู้กำกับสอบสวนนะครับโอ้และก็เจ้าหน้าที่นั่นแหละครับนะครับเจ้าหน้าที่ทางชุดของ ศรีสะเกษนะครับได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารนะครับเจ้าหน้าที่ตชด.ชุดปฏิบัติการข่าวนะครับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน22อุบลราชธานีนะครับบุกเข้าจับกลุ่มนายสมใจ2ต่อนะครับหรือว่าเอกอายุ35ปีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของซุ้มไก่ชน ซุ้มทีเด็ดอุดมทรัพย์
นั่น
นะครับ ซึ่งเป็นซุ้มไก่ชนชื่อดังอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้โดยละม่อมแน่คนนี้จับเก่งนะ
คุณละม่อมนี่เก่งนะจับมาโดยตลอดเลยคุณละม่อมนี่
ใช่นะครับ
ไม่รู้ว่ามอบตอนนี้เป็นยศอะไรแล้วตอนนี้มันยังไม่รู้เลยนะครับ
<laughs> มีทุกยุคทุกสมัยนะคุณละม่อมเนี่ยเก่งมากนะครับ ซึ่งก็จับได้บริเวณหน้าบ้านหลังงามของนายสมใจนะครับซึ่งจากการตรวจค้นภายในนะครับพบยาบ้าจำนวน27มัดนะครับรวมจำนวน 54,000 เม็ดนะครับเงินที่ใช้ในการล่อซื้อ 20,000 บาทนะครับซึ่งการสอบสวนเบื้องต้นนะครับนายสมใจ2ต่อรั้วเอกนี้นะครับให้รับการสารภาพนะครับว่าได้ซื้อยาจากกรุงเทพโอ้โหนะครับนำเข้าจากกรุงเทพเลย
อืม ครับ
นะครับเพื่อนำเอามาขายในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยสั่งซื้อครั้งละ 27-30 มัด ตามแต่จำนวนเงินทุนของตนที่จะสั่งซื้อยาบ้ามาขายในแต่ละครั้งนะครับโดยได้ซื้อยาบ้า มานานแล้วประมาณ1ปีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณปี 2549 เคยถูกจำคุกคดีมียาบ้าไว้ในครอบครองจำนวน 10 เม็ด
ครั้งก่อนนี้คือมียาไว้เอาไว้ครอบครองเอาไว้เสพ
ครั้งก่อน ครอบครองเฉยๆ
เอาไว้เสพ
ครับ พอจากโทษออกมาแล้วนะครับก็ได้ประกอบอาชีพทำซุ้มไก่ชนนะครับมีไก่ชนราคาแพงอยู่ในซุ้มจำนวนมากนะครับ แต่เนื่องจากระยะหลังนะครับก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั่นไงนะครับพ่วงเข้ามาจนได้นะครับ ตนนี้เสียพนันไก่ชนอ้าว
โอ้ ติดการพนัน
ก็ไปเล่นการพนันเนาะนะครับ
ฮะ
จึงได้หันมาสั่งยามาขายนะครับสั่งยาบ้ามาขายนะครับพร้อม
อืม นึกว่ายาทำใจไม่ใช่
ไม่ใช่ครับถ้าจะทำใจไม่เป็นไรนะครับ พร้อมทั้งเลี้ยงไก่ชนไปด้วยนะครับแต่ถูกตำรวจจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ
ทางด้านพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายนะครับนึกว่าสันติเหล่าประพบนี่ไม่ใช่นะเหล่าประทายคนนี้ก็เป็นผู้การจังหวัดศรีสะเกษครับก็ได้สั่งการให้เจ้าที่ทำการตรวจสอบภายในบ้าน
ไม่ใช่ครับ
หลังจากตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีทรัพย์สินภายในบ้านก็โอ้โหประกอบไปด้วยบ้านหรูนะครับผมฮารุฮาราเลยครับผมหนึ่งหลังด้วยกันมีรถยนต์อีก3คันคุณชลทิศมีกี่คันแล้วครับผม
ครับ 4 คันนะครับ
4 คันจักรยานกี่คัน
จักรยาน 4จักรยาน 3ครับ
3 คันรถกระบะคามิโออีก1คันอันนี้เขา3คันนี่เป็นรถกระบะเป็นรถเก๋งหมดเลยนะครับแล้วก็มีเงินสดอีกครับ
ครับ นะฮะ
100,000 บาทเงินสดที่บ้านคุณชลทิศมีกี่บาทแล้วครับผม
no ครับประมาณหนึ่งเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่แสนครับ
1 คือ 1,000 นะฮะเขา
<laughs> นี่ประมาณ
100,000 โทรศัพท์อีก4เครื่องครับทั้งโทรศัพท์เมียถือเมียไม่ถือแล้วครับเครื่องสีข้าวขนาดเล็กอีก1เครื่องไก่ชนและก็ไก่ชนิดต่างๆจะ
แน่
นับจำนวนแล้วประมาณ800ตัวครับโอ้ยครับเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ทั่วไปอีก800ตัวแล้วก็ยังมีทีวีครับจำนวน3เครื่องไม่ใช่ว่า
โอ้โห
DLTV เพื่อให้ลูกหลานเรียนออนไลน์นะครับผม <laughs> อันนี้ไม่มีปัญหา แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศอีกอากาศช่วงนี้ร้อนนะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อการไฟฟ้านี่ครับผมจำนวน2เครื่องครับ พอเป็นอย่างนี้ตำรวจเองก็มีการยึดเอาไว้เพื่อดำเนินการตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพ.ศ. 2534 นะครับคือเขาก็จะยึดทรัพย์ไป
ครับ
พอยึดไปแล้วทีนี้เราก็ไปแจกแจงว่าไอ้ทรัพย์ที่ได้มานี้
อืมได้มาโดยบริสุทธิ์หรือเปล่า
ได้มาจากไหนนะฮะมีเงินมาซื้อยังไงหรือว่าเป็นเอายาอะไรไปขายแล้วได้เงินมานะครับต้องแจ้งที่มาที่ไปถ้าเปิดแจ้งไม่ได้ก็ตกเป็นของหลวงครับ
อืม อา ครับ ครับ
ยกเว้นเมียหลวงถึงจะแจ้งไม่ได้ก็ยังเป็นเมียหลวงอยู่เหมือนเดิม
อืม
รัฐบาลไม่ยึดมาเป็น
อันนี้ไม่กล้าเลยนะ
ไม่มีการยึด
ครับไม่กล้า
มาแต่ประการใดครับเพราะจะเป็นภาระต่อหน่วยงานของภาครัฐเหมือนกันครับผม
ก็เป็นภาระของคุณต่อไปเถอะ
ทางด้านผัวเองว่ายึดไปโลดนะครับผม ด้านพันตำรวจเอกทิพิทักษ์แสงกล้าคนนี้ก็เป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษก็บอกว่าการจับกุมยาบ้ารายนี้เนี่ยว่าเป็นการจับกุมยาบ้ารายใหญ่อีกรายหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับหลังจากที่เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษได้ออกเฝ้าติดตามสืบสวนผู้ต้องหารายนี้มาอย่างต่อเนื่องครับ
อือฮึ
เบื้องต้นเบื้องกลางและก็เบื้องปลายนะครับได้มีการตั้งข้อหากับผู้ต้องหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อการจำหน่าย
นั่นไง
คือถ้าเผื่อครอบครองอยู่15เม็ดนี่เขาเรียกว่าเพื่อ
เพื่อเสพ
เส พนี้ก็โทษไม่หนักถือว่าเป็นต้องนำไปรักษาเยียวยานะครับ
ครับไปบำบัดด้วยนะครับ
ถ้าเผื่อเกิน15นี่แสดงว่าเพื่อการจำหน่ายโทษหนักครับ
เพื่อการค้าหนัก
จากนั้นก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางไปส่งมอบให้แก่ร้อยตำรวจเอกยศวริศนะครับสิมณีพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษเพื่อดำเนินการคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านตำรวจเองก็ไม่ได้แจ้งมาว่าโทษนี้หนักหนาแค่ไหนนะฮะ
อือฮึ
ไม่ได้แจ้งมาแต่ว่าดูแล้วก็คงจะหนักแล้วครับ
ครับ
เพราะว่ามียาบ้าเยอะมากถือว่าเป็นรายใหญ่เลยนะครับ
ใช่ นะครับ
ถือว่าเป็นรายใหญ่นี่ดูสิฮะ
ทรัพย์สินด้วย
ดูทรัพย์สินเขารถตั้ง 3คัน
ถ้าตามสถานการณ์เนื้อข่าวนี้นะครับ ก็คงจะถูกยึดทรัพย์
ถ้าเปิดแจงไม่ได้นะแต่ว่า3คันนี้ก็
ถ้าคุณไม่สามารถที่จะแจงได้ครับ อืม
มีเป็นรถซิ่งหมดเลยนะเนี่ย
ครับ
รถซิ่งหมดเลยแต่งมาอย่างดีเลยนะครับ
ทรัพย์สินทุกอย่างแหละครับ
ครับผมโอ้ยบ้านฮารุฮาราด้วย
โอ้ นี่แหละครับ
เงินสดอีก100,000นะครับ
จุดจบของนักค้ายาบ้านะครับ
นะฮะ แต่ว่าคนที่โดนจับนี่เขาก็ไม่ยอมเปิดหน้าตานะเรียกว่าคอตกแตะแซะอยู่นะครับแล้วก็ใช้
อืม
คุณโม่งนะครับปิดหน้าตานะฮะปิดหน้าตาเดี๋ยวดูนะฮะ
ครับ อื
เนี่ยดู
มนะ
สภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะนะเขาใช้เสื้อนะครับปิดหน้าตาก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแต่ว่าทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็สบายใจเพราะว่าไม่ต้องทำภาพเบลอ
อืมไม่ต้องทำเซ็นเซอร์
ไม่ต้องทำภาพเบลอเขาเซ็นเซอร์ตัวเองแล้วก็รู้สึกโล่งใจเหมือนกันครับนี่เป็นอย่างนั้นครับ
<chuckles> เขาเซ็นเซอร์ตัวเอง <chuckles> อืม ครับ
<laughs> ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับก็ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับ เจริญทรัพย์เองก็มีโครงการพิเศษเกิดขึ้นทั้งหมด3โครงการด้วยกันนะครับโครงการที่1นี้เป็นอาคารพาณิชย์ 2ชั้น4คูหาครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ อยู่ที่ อุบลมอเตอร์ไบค์ซอยชยากุล42นะครับ ก่อสร้างด้วยวัสดุเดียวกันก่อสร้างที่ว่าได้มาตรฐานมาทีเดียวซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านของท่านประธานหอการค้านิมิตสิทธิไตรนะครับตรงข้ามกันเลยครับผม
ครับ
แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนมะกะเหลืองจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ แล้วก็ก่อสร้างเพียงแค่5หลังพื้นที่ใช้สอยก็148ตารางเมตรครับ แต่ว่าโครงการที่ผม cheer up นี่นะนี่คือโครงการนี้ครับโครงการที่3อยู่ข้างโรงแรม A+ ซอยโลตัสครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกับโครงการที่2หลังคาทรงปัญญาครับแต่ก่อสร้างทั้งหมด11หลังด้วยกันและก็เขาออกแบบสวยงามมากพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง174ตารางเมตรครับมีที่จอดรถนี่2คันเลยนะ ดูรถแล้วนี่ราคาแพงแพงกว่าบ้านอีกนะครับผม <laughs> บ้านราคาล้านกว่านะครับ2 คันนี้ปาเข้าไปเกือบ5ล้านไปแล้วนะครับโอ้ยมีเงินหลายปานนี้ยังมาซื้อ
สองคันนี้สองคันนี้เกินแน่นอน ครับ
<laughs> ครับเอาเงินไปซื้อรถฟันรถบ่นะครับท่านไปดูได้นะครับ3ห้องนอน2น้ำนี่เหมาะมากกับคนที่ต้องการเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะแยกมาจากพ่อแม่นะครับแยกเป็นครอบครัวเดี่ยวอยู่กันพ่อแม่ลูกครับหรือบางคนนี่อาจจะทำงานรับราชการทำงานมาแล้ว60ปีเกษียณแล้วนี่วันที่30กันยายนนี้จะเกษียณครับอยากอยู่อมอไอแม่ลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศครับอยู่กันเพียงแค่2ตายายจะอยู่บ้านหลังใหญ่ก็ดูแลรักษายากนะครับเพิ่มภาระมาอยู่อย่างนี้สบายใจครับบ้านชั้นเดียวและเขาออกแบบแบบ
ครับ
Universal Design เขาเรียกว่าแบบอารยสถาปัตย์ด้วยนะเข้าออกก็สะดวกสบายครับมีที่จอดรถแล้วก็3ห้องนอนก็ดัดแปลงเป็นห้องนอนตัวเองห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็สำรองเอาไว้เผื่อลูกหลานมาเยี่ยมอีกห้องหนึ่งก็ดัดแปลงเป็นห้องทำงานห้องพระห้องทำงานได้ที่เหลือนี่ก็มีห้องน้ำอีก2ห้องครับห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวด้วยไปดูเลยนะครับอยู่ข้างโรงแรม A+ ครับ ซอย โลตัสครับ
ครับ หลังจากมีบ้านแล้วนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับตอนนี้โคเวออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สวยงามนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับไปชมสินค้าได้เลยนะครับที่สำนักงานโคเวอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบเลยธนาคารกสิกรไทยไปนิดเดียวนะครับอย่าลืมบอกทีมงานนะครับบอกว่าทีมงานคลีนเรดิโอแนะนำมานะครับคุณก็จะได้การดูแลเป็นพิเศษนะครับหรือโทรศัพท์มาที่เรานะครับ 090-370-1013 และก็ 081-790-8442 ครับ
วันนี้โคเวก็ไปเปลี่ยนไส้กรองน้ำที่บ้านผมนะเนี่ยนะฮะไปเปลี่ยนแล้วนะครับ
นะครับ ยังไงใช้ดีไหมครับอาจารย์
โอ้ใช้ดีมากครับผม
ครับนะ
นี่ทางด้านโคเวจะขอติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่ครับผม
ไงครับ
นะฮะเป็นคนนำเสนอนะฮะพรีเซนเตอร์
นำเสนอดีมาก
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์นพพรไม่นำเสนอ
หลังจากที่มีบ้านและอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power นะครับแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน ตอนนี้เขาปรับโฉมใหม่ภาษาการตลาดเรียกว่า All New Isuzu D-Max ภาษานักเลงรถเรียกว่าเป็น Major Change ครับคือ 1 เปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ 3.0 เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้า แรงบิดนะครับ 450 นิวตันเมตร ส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 เครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ครับ ให้แรงม้า 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรในรอบต่ำครับ และก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีด ถ้าเผื่อเป็นรถรุ่นเก่านี่ส่วนใหญ่นี่เป็น 4 สปีดนะครับ ตอนนี้ 6 สปีดถือว่าสูงมากนะครับ แต่ว่าจะท็อปจริงๆก็คือ 8 สปีดครับ แต่ว่าของเราแค่ 6 สปีดก็เหลือเฟือแล้วครับผมนะครับ ในราคาขนาดนี้ 2 คือ รูปลักษณ์ภายนอกปรับโฉมใหม่ครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกัน แล้วก็รูปลักษณ์หล่อล่ำล้ำยุคครับ แล้วก็ตัวภายในข้างนอกว่าหล่อแบบณเดชน์พอดูข้างในนี่ฮะโอ้โหสวยสวยราวนางฟ้ายาย่าเลยครับผม
อืม
สวยจริงๆ การตกแต่งใช้วัสดุอย่างดีครับ ดูแล้วไม่เหมือนรถกระบะ น่าจะเป็นรถ SUV หรือว่ารถเก๋งซีดานอย่างดีครับ แต่ทั้งหมดนี้คือ All New Isuzu D-Max ครับ
ครับ
ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง หรือว่าจะเป็นออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ให้คุณเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ ไปเลยนะครับที่ทางด้าน Isuzu ตามปักภาคอีสาน ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ
ครับ
ไปได้เลยครับนะฮะขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับ อีกครั้งหนึ่งครับ